นักร้องลูกทุ่งดังตกใจ ชีวิตพังจากถูกน้องชายนางเอกลวงเงิน นาเดียร์ อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ถูกต้มตุ๋นใจจนน้ำตาไหลแทรกหลังรู้ว่าถูกน้องชายนางเอกให้ความหวังลวงเงินก้อนใหญ่และไม่คืนทำให้ชีวิตของเธอพังสุดลำบากถึงขั้นเงินซื้อข้าวกินยังไม่มี เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่นางเอกหนัง ซึ่งเป็นน้องชายของนักร้องร่วมค่าย ได้ติดต่อนาเดียหลังจากที่ค่ายเพลงยุบค่ายไปแล้วพร้อมกับแนะนำน้องชายของเธอให้รู้จักกับนาเดียผู้ชายนี้มีความหล่อและดูมีสภาพทางการเงินมีรถเบนซ์และพูดคุยได้ดี จึงทำให้นาเดียตกหลุมรักและเข้าสู่สัมพันธ์กับเขา ในช่วงสัมพันธ์ ผู้ชายได้ยืมเงินจากนาเดียหลายครั้งทั้งเงินเล็กๆและหลักแสนพร้อมกับสัญญาว่าจะคืนเงินให้แต่จริงๆแล้วเขาไม่เคยคืนเงินที่ถูกยืมไปก็ใช้เพื่อทำธุรกิจคาร์แคร์ นาเดียยังไปยืมเงินจากคนอื่นๆแทนให้ผู้ชายด้วยพร้อมกับโอนเงินให้ผู้ชายหลายครั้งแม้ว่าจะโอนไปถึงหกสิบเอ็ดครั้งแต่ผู้ชายก็ยังยืมเงินอยู่เรื่อยๆและในขณะที่ยืมเงินไปเกือบล้านก็ยังมีผู้หญิงอื่นๆที่เขากำลังคบหาด้วย นาเดียยอมรับว่าตนเองอาจจะโง่ในช่วงนั้นทำให้ไปยืมเงินให้ผู้ชายและไม่ได้รับเงินคืนยิ่งถ้าคิดถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้ชายก็ยิ่งยืมเงินให้มากขึ้น เมื่อถามเกี่ยวกับผู้หญิงที่ผู้ชายคบหาเขากล่าวว่าผู้หญิงมาวุ่นวายกับเขาเองและเคยคบกันผู้หญิงไปท้องและมาให้น้องผู้ชายรับผิดชอบ นาเดียเคร่งครัมว่าเธอได้รับความเสียหายมากแล้วจนต้องออกจากงานเพราะถูกทวงหนี้ตั้งแต่นั้นเธอก็ไม่เคยได้เงินคืนมาจากผู้ชายถึงขั้นไม่มีเงินเพื่อซื้อข้าวกิน กรรชัย พิธีกรที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับนาเดีย กล่าวว่าเขาตกใจมากที่นาเดียต้องเผชิญกับเรื่องราวแบบนี้พวกเขาคบกันสามปีแต่เจอกันได้แค่สามครั้งและผู้ชายยืมเงินไปเกือบล้าน นาเดียของเงินคืนมาไม่ได้ถึงขั้นไม่มีเงินเพื่อช่วยแม่ไปพบแพทย์ชีวิตของเธอพังสุดๆและเธอไม่มีความหวังในชีวิตแล้ว เรื่องราวนี้เป็นการเตือนให้ระวังการลงเงินให้กับคนอื่นและเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนๆที่กำลังเกิดกระแสในโลกออนไลน์คุณคิดว่าเรื่องราวแบบนี้ควรจะมีการดำเนินคดีต่อผู้ชายหรือไม่อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะครับ